คุณผู้ฟังครับมาถึงในช่วงมรดกวิถีไทยนะครับ เราอยู่กับเรื่องราวของมะม่วง วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องราวของมะม่วง สิบ สายพันธุ์โบราณที่น่าสนใจแล้วก็น่าปลูกมากๆ นอกจากปลูกไว้รับประทานเองแล้ว ก็ยังสามารถเป็นพืชเศรษฐกิจได้นะครับ สำหรับข้อมูลที่นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นำมาจากสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทองนะครับ คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังครับมะม่วงที่มีขายในประเทศไทยตามท้องตลาดเนี่ยมากมายมหาศาลนะครับ วันนี้มะม่วงสิบสายพันธุ์โบราณ สายพันธุ์แรกก็คือมะม่วงมันสารยานะครับ มะม่วงมันสารยาเนี่ยอยู่ในกลุ่มของมะม่วงทวาย ติดดอกออกผลง่ายครับ ให้ผลดกเป็นพวง แล้วก็ติดกันออกดอกออกผลเนี่ยตลอดทั้งปี คล้ายๆกับมะม่วงแก้วลืมคอนนั่นแหละครับเราก็สามารถรับประทานได้ทั้งผลดิบผลสุก ผลดิบอาจจะมีรสชาติมันกรอบ อันนี้น่าสนใจ มีอมเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็ฉ่ำน้ำ ส่วนเวลาผลสุก เนื้อแน่นเหนียวไม่เละ แล้วก็ไม่มีเสี้ยน ซึ่งน้ำหนักเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สามผล หนึ่ง กิโลกรัม มะม่วงมันสารยานะครับ คุณผู้ฟังเหมาะสำหรับปลูกเป็นไม้ผลประจำบ้านเพื่อเก็บผลรับประทาน แล้วก็ปลูกเพื่อเก็บขายก็ได้ชนิดที่สองก็คือ อ่ามันขุนศรีนะครับ เป็นชื่อพันธุ์ พันธุ์มันขุนศรีเนี่ยนิยมปลูกกันตั้งแต่สมัยโบราณโบราณครับ ผลก็เป็นรูปกลมรียาวๆนิดนึง ปลายผลก็จะเรียวแหลมแล้วก็งอนมาก ส่วนหัวของบริเวณของตรงผลมะม่วงนะจะป้านไปด้านหลังดูคล้ายกับตัว เอส นะครับ ผลดิบเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ฟังก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวนวลๆรสชาติเปรี้ยวจัดแล้วก็ผลสุกเนี่ยจะเป็นสีเหลือง เนื้อข้างในสีเหลืองปนส้มเล็กน้อย รสก็จะ เอ่อหวานปนเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็ไม่มีเสี้ยน มีกลิ่นหอมมาก รับประทานอร่อย คล้ายๆกับมะม่วงพิมเสนมันนะครับ ชนิดที่สาม พราหมณ์ขายเมียนะครับ เป็นชื่อพันธุ์มะม่วง มะม่วงชนิดนี้ก็เป็นมะม่วงไทยโบราณที่เขานิยมปลูกเฉพาะถิ่นนะครับ อยู่ที่อำเภอบางกรวยบ้างอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี แล้วก็มีแถวย่านตลิ่งชันนะครับ เขตบางกอกน้อยฝั่งธนบุรี ก็ปลูกกันมาช้านานแล้วนะครับ ส่วนที่มาของชื่อพันธุ์นี้ก็น่าจะเกิดจากรสชาติความอร่อยของมะม่วงเนี่ยทำให้พราหมณ์ต้องยอมขายเมียตัวเอง เพื่อเอาเงินไปซื้อผลมะม่วงสุกมากิน จึงถูกเรียกว่ามะม่วงพราหมณ์ขายเมียเป็นตำนานเป็นชื่อเรียกที่ฟังดูแล้วค่อนข้างจะดราม่ามากทีเดียวนะครับ สำหรับมะม่วง ชนิดนี้นะครับเป็นประเภทต้นไม้ยืนต้นสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร แต่กิ่งก้านสาขาเยอะ ชนิดที่สี่อกร่องพิกุลทองนะครับคุณผู้ฟัง มะม่วงอกร่องพิกุลทองนั้นจัดว่าเป็นพันธุ์น้องใหม่ที่กลายพันธุ์มาจากมะม่วงอกร่องโบราณ จุดเด่นก็คือมีผลเนี่ยขนาดใหญ่กว่าอกร่องปกติถึงสามเท่า ตัวผลนี่จะทรงจะยาวๆนิดนึงนะครับกว่ามะม่วงอกร่องโบราณ ผิวเปลือกสีเหลืองสวยงามตรงแก้มจะมีสีแดงอมชมพู ลักษณะของผลจะค่อนข้างแบน เวลามันดิบเนี่ยนะครับเนื้อละเอียดสีขาวนวล มีเนื้อมีเสี้ยนเล็กน้อย รสเปรี้ยวนะครับจัดจ้านกระทั่งเมื่อสุก เนื้อสีเหลืองละเอียดมีกลิ่นหอม รสหวานรับประทานกับข้าวเหนียวจะได้รสชาติที่ดี มาถึงพันธุ์ที่ห้านะครับคุณผู้ฟังแก้วลืมรัง ก็เป็นมะม่วงพันธุ์แก้วลืมรังเนี่ย มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือมีรสชาติหวานจัด เปรียบเหมือนกับนกแก้วกินยังหวานจนลืมรัง ลักษณะผลเนี่ยจะเรียวยาวนะครับบริเวณตรงหัวตรงมะม่วงเนี่ยก็ไม่ใหญ่มากนัก ผลออกแนวแบบแบนนิดๆนะครับไม่กลมมาก ปลายผลจะเรียวงอ แต่ว่าไม่งอมาก เขานิยมกินกันเวลาตอนสุกนี่จะหวานอร่อยเนื้อแน่น กินกับข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมาก แล้วที่สำคัญนะครับเราส่งมะม่วงพันธุ์ชนิดนี้นะครับออกต่างประเทศ ดังนั้นมะม่วงชนิดนี้อาจจะมีราคาแพงนิดนึงหายากหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าได้รับความสนใจ มาถึงชนิดที่หกนะครับมะม่วงสามฤดูสาเหตุที่เรียกว่าสามฤดู เพราะว่าให้ผลผลิตทุกฤดูกาลนั่นเอง แล้วมะม่วงชนิดนี้นะครับก็จะมีขนาดเล็กกว่ามะม่วงแก้ว ผลดิบมีรสเปรี้ยวจัดแล้วก็ฉ่ำน้ำสามารถสับเป็นฝอยบีบคั้นเอาน้ำเนี่ยมาใช้แทนน้ำมะนาวได้นะครับ มีหลายๆคนนิยมใช้เป็นเครื่องเคียงเติมรสเปรี้ยวในเมนูข้าวคลุกกะปิอ๋อผมเพิ่งพอจะเข้าใจว่าเขาเอาพันธุ์นี้ไปใช้ทำให้มีรสเปรี้ยวนะครับ ข้าวยำปักใต้ผลสุกนะครับ เนื้อเป็นสีเหลือง เนื้อแน่นเหนียวไม่เละนะครับ แต่จะมีเสี้ยนนิดหน่อย รสชาติหวานหอมใกล้เคียงกับเนื้อสุกของมะม่วงอกร่อง รับประทานกับข้าวเหนียวมูนได้ เขาบอกว่าคนเฒ่าคนแก่ในยุคสมัยก่อนเนี่ย ชอบรับประทานเนื้อมะม่วงชนิดนี้มากนะครับ รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ คุณผู้ฟังฟังไม่ผิดนะครับ คนเฒ่าคนแก่สมัยโบราณนั้นก็จะทานมะม่วงกับข้าวสวยร้อนๆ ซึ่งผมเองก็เคยเห็นนะครับ แม้กระทั่งทานข้าวกับแตงโมยกตัวอย่างเป็นต้น ชนิดที่เจ็ดน้ำดอกไม้มันนะครับ ลักษณะก็ เป็นพันธุ์ที่ออกดอกติดผล ได้ให้ผลผลิตที่ดีนะครับเป็นมะม่วงพันธุ์ก็เรียกว่าพันธุ์หนักอายุเก็บเกี่ยวประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ผลผลิตในช่วงฤดูเนี่ยก็จะให้ปริมาณน้ำหนักเนี่ยห้าร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยสี่สิบ กรัมด้วยกัน เปลือกผลดิบสีเขียวแล้วก็มีเนื้อสีขาวรสเป็นยังไงบ้างครับรสหวานอมเปรี้ยวเปลือกผลก็สุกสีเหลืองอมเขียวนะครับลักษณะของเนื้อเนี่ยละเอียดมีสีเหลืองมีรสหวานนะครับซึ่งใครๆก็ชอบจุดเด่นก็คือใบมีลักษณะคล้าย มะม่วงเขียวเสวยผลคล้ายกับน้ำดอกไม้แต่ใหญ่กว่านะครับ มาถึงมะม่วงมันเดือนเก้าหรือทวายเดือนเก้านะครับก็เป็นมะม่วงเดือนเก้าเป็น ต้นมะม่วงที่เป็นลักษณะไม้ยืนต้นนะครับสูง สิบถึงยี่สิบ เมตรแต่กิ่งก้านสาขาเยอะมากนะครับ รสชาติเมื่อให้ผลผลิตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ผลแก่จัดจะมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานโดยทั่วไปนะครับคุณผู้ฟังมะม่วงพันธุ์นี้ติดผลง่ายให้ผลดกมีผลใหญ่ น้ำหนักผลก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย กรัมก็ถือว่าลูกใหญ่มากนะครับเนื้อมะม่วงมีกลิ่นแรงเนื้อละเอียดคือหอมนั่นแหละครับรับประทานได้ทั้งดิบแล้วก็กึ่งสุกจึงเป็นที่นิยมของพ่อค้าแม่ค้าที่รับมะม่วงไปปอกขายนะครับชนิดที่เก้า เป็นพันธุ์ชื่อมันขายตึกนะครับหรือมะม่วงแขกขายตึก อันนี้ก็ชื่อแปลกๆก็เป็นพันธุ์มะม่วงโบราณจัดอยู่ในกลุ่มมะม่วงมันหรือว่ามะม่วงกินดิบเช่นกันนะครับที่มาของชื่อนะครับเกิดจากรสชาติที่อร่อยจึงเปรียบเปรยว่าให้ขายตึกขายบ้านมาซื้อมะม่วงชนิดนี้ก็ยอมนะครับก็จัดเป็นมะม่วงพันธุ์ไทยโบราณ ซึ่งมีรสชาติที่ดีนะครับ และที่สำคัญก็คือเนื้อแน่นไม่มีเสี้ยน เม็ดลีบด้วยนะครับผลดิบมีสีเขียวรสชาติหวานปนเปรี้ยวนิดๆแล้วก็จะมีความกรอบเหมือนมะม่วงมันนิยมปลูกเพื่อรับประทานผลดิบเป็นส่วนใหญ่มาถึงชนิดสุดท้ายนะครับพิมเสนมันทวายก็เป็นมะม่วงพิมเสนพันธุ์โบราณที่นิยมปลูกเฉพาะในถิ่นแถบภาคกลางมาช้านานนะครับผลดิบจะมีรสชาติปนเปรี้ยวนิดๆผลสุกก็จะมีสีเหลืองเนื้อเนี่ยไม่เละรสชาติหวานแหลมมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับรับประทานแล้วก็หวานชื่นใจซึ่งมะม่วงพิมเสนนะครับคุณผู้ฟังจะติดผลได้ถึงปีละสองครั้ง ให้ผลดกมากนิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายนะครับ นี่คือมะม่วงทั้งสิบชนิดที่เรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจเป็น ผลไม้ที่สร้างชื่อเสียงนะครับสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากมายทีเดียวนะครับดังนั้นคุณผู้ฟังครับถ้ามีพื้นที่ก็ลองปลูกมะม่วงไว้สักต้นสองต้นเอาไว้รับประทานนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีทำให้นอกจากให้ร่มเงาแล้วก็ยังได้ผลผลิตมารับประทานเป็นที่ชื่นอกชื่นใจด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงในช่วงมรดกภูมิปัญญาไทยนะครับ ในช่วงที่แล้วเราก็พูดถึงพันธุ์มะม่วงมากมายหลายชนิด ตอนนี้มาพูดถึงสิ่งที่สำคัญมากในกรณีที่ เราอยากรับประทานมะม่วงดิบแล้วก็ต้องมีน้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานที่ว่านี้ก็เป็นน้ำปลาหวานสูตรโบราณที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับคุณผู้ฟัง สำหรับน้ำปลาหวานสูตรโบราณนั้น เมื่อได้ยินคำนี้เราก็รู้สึกเปรี้ยวปากนะครับโดยเฉพาะกินกับมะม่วงมันหรือมะม่วงที่อาจจะมีความมันอมเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ส่วนผสมของการทำน้ำปลาหวานสูตรโบราณมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยน้ำตาลปี๊บนะครับหนึ่งทัพพีต้องใช้น้ำตาลปี๊บถึงจะรสชาติหอมแล้วก็แตกต่างจากน้ำตาลทรายนะครับข้อที่สองพริกจินดาแดงซอยประมาณสักสิบเม็ดนะครับคุณผู้ฟังข้อสามพริกขี้หนูซอยสิบเม็ด ข้อที่สี่หอมแดงซอย สี่ถึงห้า หัวนะครับแล้วข้อที่ห้ากะปิสามช้อนโต๊ะ ข้อที่หกก็น้ำเปล่าเล็กน้อยข้อที่เจ็ดกุ้งแห้งสองขีด และข้อที่แปดกุ้งแห้งแบบฝอย ก็ใส่ลงไปตามชอบนะครับมาถึงวิธีทำก็คือตั้งกระทะใส่น้ำตาลปี๊บเคี่ยวจนละลายแล้วก็เติมน้ำเนี่ย จนดูว่าไม่ให้ข้นเกินไปนะครับหลังจากนั้นก็ใส่กะปิลงไปคนให้เข้ากันมาถึงขั้นตอนที่สองครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้ใส่หอมแดงลงไปต่อด้วยพริกใส่ลงไปนะครับข้อที่สามเคี่ยวในกระทะให้พริกแล้วก็หอมแดงเนี่ยสุกแต่ว่าอย่าให้เละมากนะครับข้อที่สี่เติมกุ้งฝอยแล้วก็ต่อด้วยกุ้งแห้งลงไปข้อที่ห้าเคี่ยวต่อให้ ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันแล้วก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟนะครับสำหรับน้ำปลาหวานแบบสูตรโบราณเนี่ยเครื่องจะเยอะนิดนึงพร้อมเสิร์ฟมีเครื่องเคียงผลไม้อย่างที่บอกแหละมะม่วงดิบที่ค่อนข้างจะมีรสชาติมันกรอบนะครับเช่นพิมเสนหรือแม้กระทั่งมะม่วงแก้วมะม่วงแตงกวานะครับอันนี้สมัยก่อนผมว่าเคยชินกับมะม่วงแบบนี้ ก็ถ้าเกิดเราทำน้ำปลาหวานไว้เยอะๆก็สามารถใส่ขวดโหลแช่ไว้ในตู้เย็นไว้รับประทานในโอกาสต่อไปก็ได้นะครับ และนี่คือความน่าสนใจของการทำมะม่วงน้ำปลาหวานแบบสูตรโบราณนะครับ มีหลายท่านถามมาเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเรารับประทานมะม่วงกันเนี่ยจริงๆแล้วมะม่วงมีสรรพคุณแล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างความจริงสรรพคุณของมะม่วงมีมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเพื่อว่าคุณผู้ฟังจะได้ได้ทราบเพื่อนำไปเล่าสู่กันฟังหรือว่ารับประทานมากขึ้นก็ได้นะครับข้อแรกก็คือใช้บำรุงธาตุต่างๆข้อที่สองใช้บำรุงกระเพาะอาหาร ข้อที่สามช่วยทำให้กระปี้กระเป๋าโดยเฉพาะการรับประทานมะม่วงดิบกับน้ำปลาหวานนะครับ ข้อที่สี่แก้ร้อนในกระหายน้ำ ข้อที่ห้าแก้บิดมูกเลือดนะครับ ข้อที่หกใช้เป็นยาระบายได้ ข้อที่เจ็ด ช่วยในการขับถ่าย ข้อที่แปดช่วยขับปัสสาวะนะครับ ข้อที่เก้าแก้วิงเวียนศีรษะ ข้อที่สิบช่วยแก้เบาหวาน อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะครับคุณผู้ฟัง ผมไม่ทราบว่ามะม่วงบางประเภท มะม่วงบางชนิดก็ช่วยแก้ ช่วยลดอาการเบาหวานได้ด้วย ข้อที่สิบเอ็ดแก้ลำไส้อักเสบนะครับ สิบสองแก้ท้องอืด ข้อที่สิบสามแก้ตานขโมยในเด็ก และข้อที่สิบสี่ใช้ล้างบาดแผลสมานแผลก็ได้นะครับคุณผู้ฟัง แล้วก็ข้อที่สิบห้าแก้ไข้ตัวร้อน ข้อที่สิบหกแก้ โรคจมูกอักเสบ ข้อที่สิบเจ็ดแก้อาการโรคคอตีบได้ ข้อที่สิบแปดใช้ อาจจะเป็นบางส่วนของมะม่วงเนี่ยขับพยาธินะครับ และข้อที่สิบเก้าแก้ปวดเมื่อยปวดประจำเดือน ความจริงแล้วแต่ละส่วนของต้นมะม่วง ลูกมะม่วงก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ดังนั้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคุณผู้ฟังที่พูดไปเมื่อสักครู่ก็คือใช้ในการขับพยาธิก็โดยใช้เม็ดแก่เนี่ยมาตากแห้งแล้วก็ต้มเอาน้ำเนี่ยมาดื่ม หรือจะบดให้เป็นผงนำมารับประทานก็ได้ หรือหลายท่านบอกว่าแก้อาการปวดประจำเดือนในสุภาพสตรีวิธีการก็คือนำเปลือกผลดิบเนี่ยมาคั่วนะครับ แล้วก็รับประทานร่วมกับน้ำตาล ถ้าเกิดใช้สมานแผลนะครับ ก็ใช้ใบมะม่วงสดล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาตำมาพอกบริเวณที่เป็นแผลนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ Disthai นะครับ D I S T H A I ก็มีเรื่องราวของมะม่วงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ถ้าท่านสนใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ซึ่งจริงๆแล้วในบ้านเรานะครับ มีพืชผักผลไม้ที่ทั้งรสชาติดีแล้วก็มีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรด้วย นี่เป็นความภาคภูมิใจของ เราที่อยู่ในประเทศที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชผักผลไม้ข้าวปลาอาหาร ซึ่งจริงๆแล้ว เราก็ต้องช่วยกันรักษาธรรมชาติเอาไว้ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลให้มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะครับ